นะครับ ร้านค้าร้านไหนต้องการไม้ดำน้ำนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่จุดประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ เดินต่อกันค่ะตลาดไทยคลองถมอุ้ยเขามีมอไซค์มาขายด้วยเดี๋ยวดูซะหน่อย
เดินมาเอาได้นะครับผมครับ
นี่ มีมาขายด้วยนะมอไซค์นะคะขายทั้งคันเลยนี่แบบนี้เลย มี มีนะคะเนี่ยค่ะตลาดไทยนะคะแบบนี้มีด้วยเปิดอยู่ที่เท่าไหร่คะโดยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันทุกคนมาได้เลยเส้นเมนที่รถผ่านนะคะหลังเสาไฟที่สิบห้าสิบหก เปิดราคาไปที่หมื่นห้าราคาก็ลองมาคุยกันต่อรองกันค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้ ค่ะของเขามีของใหญ่ๆอลังการนั่นเลยดูดูของในรถเขานั่นพวกปั๊มพวกโอ้โห ของโบราณอ้าว ชุดนี้มานี่อีกอะ
ครับท่านเจ้าของรถนะครับหมายเลขทะเบียนสองกไก่ยอหญิงเจ็ดแปดห้าเจ็ด
ค่ะ อ๋อเดินดูต่อ
สองกไก่ยอหญิงเจ็ดแปดห้าเจ็ดกรุงเทพนะครับท่านใดที่เป็นเจ้าของรถนะครับขยับรถด้วยนะครับฮอนด้านะครับ
อุ้ยเจอ เจอตู้นี้อีกละ เจอตู้
แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับเป็น โตโยต้ารีโว่นะครับไม่ทราบว่าอยู่ในตลาดเราหรือเปล่านะครับประชาสัมพันธ์ไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับเจ็ดกไก่สอเสือเก้าเก้าแปดเก้า
เนี่ยชอบจังเลยตู้แบบนี้
เจ็ดกไก่สอเสือเก้าเก้าแปดเก้ากรุงเทพนะครับโตโยต้ารีโว่นะครับสีขาวขยับรถด้วยนะครับ
เป็นตู้เหล็ก
อีกหนึ่งคันนะครับคอควายลอลิงเก้าสามหนึ่งศูนย์กรุงเทพคอควายลอลิงเก้าสามหนึ่งศูนย์กรุงเทพนะครับไม่ทราบอยู่ในตลาดหรือเปล่าครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วท่านที่เป็นเจ้าของรถไปขยับรถด้วยนะครับตรงนั้นจอดไม่ได้นะครับขอบคุณครับ
โอ้โห อันนี้สายไฟ โอ้โหของอลังการมากเลยค่ะทุกคน เดินต่อค่ะ เดินต่อกันค่ะทุกคนนะคะมาเดินดูต่อถ้าเสียงถ้าเจอเสียงตรงไหนที่มีเสียงเพลงป้านาก็จะ ปิด จะปิดคลิปเนาะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องสำอางเป็นของ เออเครื่องสำอาง เดินจะเดินเข้าซอยโน้นไหม เดินเข้าซอยดีกว่าไหม จะเดินเข้าซอยหรือจะเดิน เมนหลัก อ่ะเดินเข้าซอยไปเล่นๆกันแล้วกันน่าจะน่าจะเสียงเพลงน่าจะเงียบดีเข้าซอยนี้เพราะว่าอยู่เมนหลักมันใกล้ลำโพงเสียงเสียงเพลงดังขอโทษค่ะ ค่ะเข้าซอยมาโอ้ก็ไม่ได้เบาเลยเสียงเพลงดังอยู่เหมือนเดิม ค่ะ เสียงเพลงก็ดังอยู่เหมือนเดิมลำโพงเขาเปิดเปิดเสียงดังก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเข้ามา เพราะนั้นนึกว่าจะอ่ะ น่าจะน่าจะเบาน่าจะเบา เดินดีกว่า เดินหลบเสียงเพลงกับเสียงเพลงดังกว่าเดิม นี่มีอะไรเนี่ย มี มีอะไรเนาะโอ้โหมะม่วง มีมะม่วงด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณแบบนี้นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศตลาดนัดตลาดไทยคลองถม บรรยากาศตลาดนัดตลาดไทยคลองถมก็จะประมาณนี้ อ้าวแล้วแล้วมาอยู่นี่แล้วเหรอ
ไหวป่ะ เหนื่อย
ตรงไหนเหนื่อย อ้าวเหรอ
เหนื่อย
อ๋อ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 
เข้าซ้ายขวา
อ๋อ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 เหนื่อยเครื่องเสียง เราพูดไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ไม่เราเราฟังไม่รู้เรื่องไง เสียงมันดัง เสียงมันดังแล้วเราฟังคุยกันไม่รู้เรื่องเออคุยกับลูกค้าไม่ไม่เข้าใจใช่ใช่ ใช่ใช่เขาถามเลยเราก็ไม่ได้ยิน เราตอบไปเขาก็ไม่ได้ยิน เข้าใจ ใช่ฮ่าฮ่าฮ่าเออใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ เอ๊ะเราว่าหนีเรามาทำไมเออหนีเรามาอยู่ตรงนี้เอง